ถ่ายวิดีโอ อยู่ที่ไหนครับ
รีวิวแม่กำปองค่ะ อากาศดีมากเลยเจ้า
<laughs>
กาแฟก็อร่อยนะเจ้า
วิวก็สวยนะครับที่นี่บ้านระเบียงวิวนะครับบ้านระเบียง ก็มองลงไปก็จะเห็น หมู่บ้านแม่กำปอง นะครับ เมื่อคืนเราพักตรงนู้นมองขึ้นมาเห็นอยู่แต่ว่า ขึ้นมาข้างบนเรามองไม่เห็นนะครับหลังคามันคล้ายกันหมดเลย <coughs> ไฟฉายตอนนี้ 10 โมงกว่าก็คนก็เริ่มเยอะครับ วันนี้วันจันทร์นะ วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คนก็จะเต็ม ร้านก็จะเป็นอย่างนี้กาแฟก็ชิวๆครับ เป็นบรรยากาศชิวๆ แม่กำปองเป็นจะไดเป็นอย่างนี้นะครับ ไปตามแม่กำปองเป็นจะได แม่กำปอง ครับเป็นร้านกาแฟ ที่สวยที่สุดแล้วนะครับ ที่ วิวคือมันจะเป็นจุดตรงกลาง ของหมู่บ้านเลยนะครับ มองเห็นหมู่บ้านแม่กำปองหมดนะครับ มันก็มีเขาล้อมรอบ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ